ก็สวัสดีเช้า วันศุกร์นะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางฤดูฝนนะครับ นี่นะครับเมื่อคืนก็ฝนตก แบบบรรยากาศก็ มีน้ำมีอะไรขังนะครับ จะเตรียมรถเตรียมของก็ค่อนข้างลำบากนะครับผม ทีนี้เมื่อคืนผมก็ได้ทำการ ล้างโซ่นะครับล้างโซ่ ฉีดจระบี แล้วก็ เก็บข้าวเก็บของนะครับ เช้านี้ผมก็จะแพ็คของ เข้ารถ วันนี้ผมก็จะเดินทางไป ที่ ตัวเขาค้อนะครับผม ไปกางเต็นท์ที่ไปรษณีย์เขาค้อ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5:30 นะครับ ผมก็จะออกเดินทางแต่เช้าๆแล้วก็ อยากให้ไปถึงไม่เกินบ่าย 3นะครับวิ่งก็ไม่ได้รีบร้อนนะครับวิ่งน่าจะยืนพื้นประมาณ 90-100 นะครับ เผื่อเวลาไปสัก3ชั่วโมงนะครับ 3-4 ชั่วโมง ก็วิ่งชิวๆไปกินลมชมวิวไป ก็ไปกับเจ้า 500X นะครับผม ครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊มบางจาก บ้านลำนะครับ อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับผม ก็มาแวะกินข้าวนะครับนี่ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับนี่ก็ พัก รถ พักคนนะครับกินข้าวเช้า ขณะนี้เวลา 9:30 นะครับ
ค่ะ อันนี้เราก็มาแวะกินข้าวมื้อแรกของวัน พริกเผาหมูกรอบ เราต้องมาชิมก่อน อร่อยไหม ต้องมองหน้าแม่ค้าก่อน
เป็นไงฮะ
อร่อย อร่อย ใช้ได้อยู่
โอเค ก็มาแวะกินข้าวเที่ยงกันนะครับ ตอนนี้ก็ เที่ยง 42 นาที แวะปตท. ตอนนี้เราก็แวะ กินข้าวนะครับกลางวัน เวลา ทางไหนดี ทางนี้
ไม่เอาเลย
บ่ายโมง เหลือระยะทางอีกประมาณ170กิโล จะถึง ไหนวะ
ไปรษณีย์เขาค้อ
ไปรษณีย์เขาค้อ อีกประมาณกี่ละ3ชั่วโมง บ่ายโมงก็บ่ายสองบ่ายสาม สี่ ถึง <laughs> น่าจะถึงกันประมาณ4โมงเย็นนะครับ ก็ยังดียังไม่มืด แล้วก็ กินข้าวก่อน เดี๋ยวรอข้าวแป๊บนึงนะครับ
ไม่ได้กินข้าวซะหน่อย
อ้าวไม่สั่งข้าวเลยเหรอ
อืม สั่งสุกี้ไปสั่งสุกี้ไป
ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน
เอาละ
ค่อยกินตอนเย็น
โอเค แสดงว่าวันนี้ เราน่าจะได้กินข้าวแค่มื้อเดียว
ตอนเย็นไง
ตอนเย็นน่าจะกินอย่างอื่นนะหมูกระทะอะไรอย่างงี้ หมูจี่ <laughs> กินหมูจี่เอากระทะ เตาแก๊สน้อยมา ก็ แวะเติมน้ำมันเมื่อกี้ที่ปั๊ม PT เติมไป520บาท ครั้งแรกนะครับของวันนี้ ก่อนจะออกมาจากบ้านน้ำมันก็เกือบเต็มถังนะครับผมไม่ได้เติมให้เต็มถังมา วิ่งไปแล้ว300กิโล ครับ ก็แวะกินข้าวที่ปั๊มปตท.นะครับเพราะว่ามีทุกอย่างให้เลือกสรร ครับ ยกไปเลย อ้าวไหนแล้ววะมิว ช่วยยกหน่อย ร้อน ครับ
เขาบอกชิมก่อน ก่อนให้พี่
ก็ย้ายมุมมานั่งดูน้ำ น้ำตกน้ำพุ พุพะพุพะ
กินอะไร
อิ่มนะครับผม ก็ เดี๋ยวไปเดินไปเซเว่นนะครับ ไปซื้อผงปรุงรส เอาไว้หมักหมู เราไม่รู้ว่าจะได้ หมูหรืออะไรแบบไหน เดี๋ยวไปถึงก็ค่อยหากันนะครับ เพราะว่ามื้อเย็นเราอยากจะ ย่างหมูกินกัน ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีกประมาณ130กิโลนะครับ ก่อนที่จะถึง สถานี ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปั๊มปตท.บึง 3,000 นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์แล้ว แล้วเราก็พร้อมออกเดินทางแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปติดต่อนะครับข้างบนนี้ ไป มาติดต่อกางเต็นท์นะครับผม เอาเต็นท์มาเองครับ ตรงนั้น แถวไหน
ชั้นสองนะครับชั้นสองลงไปได้แต่โซนเนี้ยมันยังกางไม่ได้เพราะชมวิว
อ๋อ ครับผม
ปกติก็ยังไม่ได้เปิดนะครับก็เห็นมากันก็เลยอยากจะช่วยค่าน้ำค่าไฟกันแล้วกันคนละ80
อ๋อ
บาท
ครับ
ครับ ชั้นสองก็ได้ตรงลานกว้างก็ได้ครับหลังบ้านนี่ก็ได้ ครับได้อยู่ครับ
แล้วเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่อะครับ
ก็น่าจะเป็น เดือนนี้น่าจะเป็นสิงหาหรือว่าจะเป็นตุลายังดูก่อนกำลังทำแผนไปอยู่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็แค่
ครับ
ให้พื้นที่ไปก่อนใครจะมาก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟกันแค่นั้น
ครับ พอดีว่ามีเพื่อนที่เขาอยู่ แถวเนี้ยครับเขาแนะนำมาแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่ามันเปิดหรือยัง
อ๋อครับไม่เป็นไรครับกลางๆไม่ได้ครับอย่างถ้ามีเป็นกลางก็กลางครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับที่นี่ไปรษณีย์เขาค้อนะครับเป็นลานกางเต็นท์ตรงไปรษณีย์เขาค้อ จะได้วิวแบบนี้นะครับ ผมขี่รถมอเตอร์ไซค์มากับ แฟนนะครับ2คน ที่จริงตอนเนี้ย เขายังไม่ได้ให้กางเต็นท์นะครับ ผมไม่ได้สอบถามก่อนพอดีมีคนแนะนำมาก็เลยอยากมา เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอีกประมาณ น่าจะประมาณ เดือนสิงหานะครับ ยังไงใครจะมาก็ ติดต่อสอบถามโทรเข้ามาก่อนดีที่สุดนะครับ ก็ตรงนี้ ได้กางเต็นท์นะครับ มีที่เขามาเป็นกลุ่มหนึ่งข้างบนข้างไปรษณีย์เลย มีอยู่ เขากางอยู่2เต็นท์นะครับ แล้วก็เรามา2คนก็ กางเต็นท์หนึ่งตรงนี้เราได้ที่ กางเต็นท์แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นชั้น2ของลานกางเต็นท์นะครับ ชั้น1ก็คือข้างบน ระนาบเดียวกับตัวไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ชั้น2ก็คือตรงนี้ ก็มันจะกางได้แทบทุกที่นะครับ ยกเว้นตรงจุดชมวิวตรงชั้น1ที่มีป้าย โทรเลขเขาค้อนะครับตรงนั้น ที่เป็นเนี่ยครับที่มีป้ายตรงเนี้ย เขาห้ามกาง เพราะว่าตอนเช้าจะมี นักท่องเที่ยวมา ชมวิวนะครับ คนที่กางเต็นท์ก็อาจจะไม่ได้นอนดี เช้าวันพรุ่งนี้นะครับจะได้เห็นวิวแบบ ทะเลหมอกนะครับผม นี่นะครับเสร็จแล้ว ปิวแล้วปิวแล้ว อันนี้เสาใครครับก็ไม่รู้นะครับ มาทับเต็นท์เราไว้ นี่นะครับ ออกมาจากเต็นท์ เพียวๆเลย ผ้าปูพื้นก็ไม่ได้เอามานะฮะ ปลายชงปลายชีก็ไม่มีกับเขา ทับกลางข้างบน ไม่มี แดดออกแล้วครับ เดี๋ยวก็เก็บของ
อันนี้นะ
นอน ขอสอบถามหน่อยครับ ตั้งรถมา430กิโลรู้สึกยังไงบ้าง เคยซ้อนมอเตอร์ไซค์ไกลๆอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ คนขับรถขับรถไม่ดีเลย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ทำไมอ่ะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตกหลุมทีก็ตื่น เบรกทีก็ตื่นเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ยังจะหลับอีกครับ <laughs> สบายดีจริงๆถ้าไม่มีปี๊บพิงหลังนี่แสดง
อากาศมันเย็น
ตกรถแน่นอน
เพราะมีปี๊บเลยถึงหลับอ่ะ
<laughs> โอเคเรา
มันพิงได้ไง
กางเต็นท์นะครับ ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่ละ
4:30
4:30เรายังไม่ได้มีเสบียง ยังไม่ได้มีอาหารกินเลยนะครับ เย็นนี้ ตอกสมอบกนะครับ อันน้อยนิด
ช้านะทำช้า คนกำลังจะกินซะหน่อย ขัดขวางการกินอีกแล้ว
นี่ครับ คนขี้เกียจ
ไม่ได้ขี้เกียจแค่หิวเฉยๆ
ไปหาของกินก่อน จะมืด
อันนี้เอาไว้นี่เหรอ
เนี่ยครับเอาเต็นท์เอ้ย เอาปี๊บ ทับเต็นท์ไว้4มุม
โอ๊ย
ยังจะปี๊บอีกไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวก็ไปเดินหาของกินก่อนนะครับ
พี่เอานี้ไปไหม
ใกล้ๆนี่ก่อน ถ้ามีอาหารตามสั่งหรืออะไรก็ เอามากิน หรือว่าเขาจะแบ่งหมูขายให้เราไหม โอ้
อนาถาจริงๆ
ส่งผม หนูคิดว่ามีอะไรกินไหม
นี่ หรือเขาปิดแล้ววะนะ
มีร้านค้าตรงนี้
อืม
ตรงนี้ นี่ก็จะมีที่กางเต็นท์ของน่าจะเป็นเอกชนนะครับ ภูผาหมอก ชื่อภูผาหมอกครับ
ชื่อมิว
แคมปิ้ง
หนูชื่อมิว
แล้วก็มีร้านค้าผู้ใหญ่คิด อาหารสด เครื่องดื่ม บริการนำเที่ยวด้วย
ไหน
นั่นไงร้านผู้ใหญ่คิดอะ มีของสดด้วย นี่เลือกซื้อน้ำจิ้มของสด เอาไปย่างนะครับ มีหมูกับหมูสามชั้น
กินหมูเราไม่กินผัก
ในร้านก็ของ ครบนะครับเครื่องครัว โอเค
เอาแค่นี้นะ
แฟนน้ำแข็ง
เอาน้ำแข็งกับน้ำเปล่าขวดใหญ่2ขวด
จ้ะ อันนี้แม่ครัวก็กำลังจะเตรียม หมักหมู ย่างกันนะครับ
กินสองคน
นี่มีเตา
สองคนครึ่งเดียว
แก๊ส ที่ใช้ไปแล้ว2รอบ ไม่รู้จะ ย่างหมูหมดหรือเปล่านี่
สุกสุก
เราซื้อหมูซื้อของมา จากร้านข้างล่างก็ ประมาณ320 บาทมั้งประมาณนี้
นี่
มีน้ำจิ้มมีไส้กรอก มีหมูสามชั้นหมูสันนอก มีเห็ดออรินจิ แล้วก็ อันนี้หมักย่างซื้อมาจากเซเว่นที่ปตท.อะไรนะ
บึง3,000
บึง 3,000 โอเคครับเดี๋ยวเรามา ย่างหมูกินกันดีกว่า
ใส่หมดเลย เว้ย
นี
มัน่ฟุ้งลมมันพัดอ่ะ
หมดเลยเหรอ
เขาบอกว่า1 กิโลเนี่ย1 กิโล
หมูมันถึงเหรอ
ถึงเชื่อหนูดิ
เชื่อหนูก็ได้
ใส่น้ำก่อน พี่ต้องเชื่อหนู
จ้ะ รอกินอย่างเดียวเฮ้ยเดี๋ยวย่างให้เดี๋ยว นี่ก็มากันแบบ สบายๆชิวๆนะครับ ผ้าปูรองนั่งอะไรก็ไม่มี
สบายมาก คนถ่ายนั่งข้างใน
<laughs>
แล้วหนูก็นั่งข้างนอก ขี้ฝุ่นก็เต็มเลย
เออทำไปเถอะลมโหย
ลมเย็นลมเย็นจ้ะลมเย็น
เหมือนจะมีเริ่มมีหมอกแล้วนะครับข้างนอก มา มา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 
ไว้
มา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  วิ หมูเอาไว้ตรงกลาง
อุ้ย พี่ มันไหล มดมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวก็ตายหรอกก่อนข้าวมัน พี่กินแล้วไม่รู้ ไม่ค่อยเดินไป
หมูย่าง อันนี้คนย่าง คนเพลีย คนเพลีย2022
ไม่ได้เพลียซะหน่อย
เริ่ม ปวดหลังแล้ว
ไม่ได้ปวดหลัง
ผมเนี่ย ปวดหลังละ
พี่แก่
ผมเนี่ยปวดหลังละ
พี่แก่ไงพี่ก็เลยปวดหลัง
ลมพัด
หนาว
นี่นะฮะลมพัด กองร่วงจากปี๊บ ตัวรับสัญญาณไมค์ พัง จอพัง งานเข้าตั้งแต่ทริปแรกเลย ทีมงานจะด่าผมไหมเนี่ย <laughs> อ้าวเขาลุกมาย่างต่อแล้ว นี่เขาลุกมาย่างต่อแล้ว เขาน่าจะหิวแล้วครับดูท่าทาง
ไปซื้อข้าว
เขาจะให้ซื้อข้าวกล่องมาเตรียมไว้คืนนี้ เนี่ยครับ พระอาทิตย์กำลังจะตก วิวตรง หน้าเต็นท์เราพอดีนะฮะ
หมดวัน นี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ กว่าเราจะได้เจอ ได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไป
คืนนี้ฝนจะตกไหมครับเนี่ย
ก่อนไฟ ดวงนี้
โอ้ ท่านมีผ้าเต็นท์มาป่ะ
ผมว่าจะหยิบมาแต่ลืมอะครับ
ถ้ามันตกหนักท่านต้องเข้าใต้ถุนนะ
อ๋อ
เพราะผมมีประสบการณ์สองครั้งแล้วไม่ได้นอนเลย
ครับ
แรงนักก็นอนได้
ครับผม
แต่ถ้าอวยพรอย่าให้มันตกก็แล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวพวกเราจะลำบาก
เธอได้แก่
ผมเคยมานั่งไม่ได้นอนทั้งคืนสองครั้งแล้วที่เนี่ย
อื ม มาหน้าช่วงนี้เหรอครับ
ว่า ผมมานี่ลมด้วย
มาช่วงนี้เหรอครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยเหรอครับ
ผม มาช่วงที่มันฤดูหนาวก็ตก
อ๋อ
หมอกตอนเช้ามันจะเป็นทะเลหมอกนะ
ครับผม
เราจะไม่มองเห็นนะข้างล่างจากน้ำนี่ไม่เห็นเลยนะ
อืม
หมอกมันจะคลุมตั้งแต่ นี่ครับยอดดอยใกล้ๆน่ะ
ใกล้ๆนี่เลยเหรอครับ
ที่คุณมองเห็นเป็นเต็นท์ขาวๆจะมองไม่เห็นเลย
โอ้
แล้วก็ไปจนสุดนู้นน่ะ สุดท้ายเขาใกล้ๆนู้นน่ะ เป็นทะเลหมอก
ครับ ช่วงเช้าๆใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้ว่าเช้านี้จะได้ดูไหมถ้าหน้าหนาวได้ดูทุกวัน
อ๋อ หน้าหนาว
แต่ไม่แน่ถ้าเราโชคดีก็โอเค
ครับ <chuckles> ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกอะครับผม
ครับ สวยเขาค้ออ่ะ
ครับ
ไปดูภูทับเบิกยัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปนอนทับเบิก
ทับเบิกไปยัง
ครับ ยังครับ
โอ้ทับเบิกขับรถระวังเลยนะ
อ๋อครับผม
ปัจจุบันทางมันดีแล้วล่ะ
ก็ค่อยๆขี่ครับผม
เคยขึ้นเขาคิมชะกูดไหม
ยังไม่เคยครับ
ภูทับเบิกอันตรายอยู่นะ
อืม
รถเกียร์โต้เปล่าครับ
อะไรนะฮะ
รถเกียร์โต้ไหม
เกียร์ธรรมดาครับ
โอ้ธรรมดาอันตราย
<chuckles>
มันชันมาก มันชันเหมือนจะหงายท้องเลยอ่ะ
อ๋อ ครับผม
มันขึ้นประมาณ45องศานะ เวลามันขึ้นทีอ่ะ
อืม
แล้วภูทับเบิกมันจะเป็นแบบปีนตลอด17โลก็จริงแต่ว่ามันไม่มีทางลงอ่ะ
ครับ
ปีนอย่างเดียวอะครับต้องพักรถบ้าง
แล้วอย่างทางที่มาเขาค้อนี่ไม่ได้ครึ่งเลยใช่ไหมฮะ
โอ้ยเขาค้อนี่ผมบอกเลยนะถ้าภูทับเบิกกับเขาค้อเนี่ย
<chuckles>
ใน 100% เนี่ยท่านมาเขาค้อเนี่ย ผมว่าเขาค้อมันได้แค่ 30% ของภูทับเบิก
ครับผม ก็น่าจะค่อยๆขึ้นนะครับลากเกียร์หนึ่งเกียร์สองไป
ครับ อันตรายครับ
ครับผม
ควรพักรถบ้าง
ครับ
เบรกระบบเบรกแล้วก็คลัตช์เนี่ยเป็นห่วงที่สุด
ครับผม
ขาลงก็ควรที่จะ ใส่เกียร์2เกียร์3แล้วก็แตะเบรกบ้างปล่อยบ้างอย่าเหยียบตลอดเดี๋ยวเบรกไหม้
ครับ ผมจะมาดูไอ้เนี่ยครับไม่รู้ว่ามันมีไฟหรือเปล่าพอดีจะชาร์จโทรศัพท์
ไฟอะไรครับ
ไอ้ตรงบล็อกเนี่ยครับมันมีปลั๊กไฟ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีไฟหรือเปล่า
ครับผม
<chuckles>
มีอะไรก็เรียกเด้อใกล้ๆแค่นี้
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรหรอกผมเคยมานอนคนเดียวก็มา
<chuckles> กี่โมงแล้ว
3 ทุ่ม 5 นาที
<chuckles>
3 ทุ่ม 5 นาทีแล้ว
3 ทุ่ม 5 นาที
อาบน้ำแล้ว
กางเต็นท์ มันจะมี ฝนละอองฝนนะครับปล่อยๆได้ ผ้านะครับผ้ายางของ คุณลุงที่ มากางเต็นท์เหมือนกัน <coughs> แกเคยมา2 ครั้งแรก เจอฝนนอนไม่ได้เลยทั้งคืน ก็ แกก็เลย มารอบ3แกก็เลยเตรียมของมาเต็มที่เลย แกก็โยนมาให้เรา ได้ปูพื้นนะครับ แล้วก็ คลุมหลังคาเต็นท์อีกทีหนึ่ง นี่ก็ได้เวลานอน โอเคครับ ราตรีสวัสดิ์ พรุ่งนี้เจอกันที่ น่าจะเป็น วัดพระธาตุ ผาซ่อนแก้วนะครับ แล้วก็ ที่พัก ที่ภูทับเบิก ก็เช็คอินได้เวลาบ่ายโมง แล้วก็หาแวะเที่ยวเรื่อยๆครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้
คืนที่หนึ่งผ่านไป
คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ นี่นะครับ เต็นท์แบบอัตโนมัติ เพื่อนผมแซวว่าเป็นเต็นท์เจ้าหน้าที่อุทยานนะครับผม ลายพราง ใครแซวเดี๋ยวก็ เตะมากเลย <laughs>